สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Lucky Fam Channel วันนี้เรามาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องภูเขาไฟลาวา คุณเคยเห็นภูเขาไหมคะ
ภูเขาเคยเห็นสิ
ตามธรรมชาติใช่ไหม
ใช
แล้วเคยเห็นภูเขาไฟไหมคะ
่ ภูเขาไฟ
เคยเห็นปะ
ไม่เคยเห็นกับตานะเคยเห็นแต่ในทีวีอะไรอย่างนั้น
ก็นี่ไงภูเขาแล้วเขาเอาไฟแช็กมาจุดภูเขาไงก็เป็นภูเขาไฟ
เอ๊ะเอ๊ะฮะ
ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สิ
อ๋อ
อย่ามาหลอกเด็กสิ
เอาเหรอคะ นึกว่าภูเขาไฟก็เอาภูเขามาใช่ไหมแล้วก็จุดไฟไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
แต่วันนี้เราจะมาทำการทดลองภูเขาไฟลาวาจำลองนะคะ ก่อนที่จะทำการทดลองเรามารู้จักกับอุปกรณ์กันเลยค่ะ แน่ๆนี่ค่ะอุปกรณ์ในการทำการทดลองวิทยาศาสตร์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี น้ำส้มสายชู เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ถ้วยตวงเนาะ สีผสมอาหารค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดินน้ำมัน
ว้าว
ซึ่งดินน้ำมันเนี่ยเราก็เตรียมแล้วก็ปั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรูปภูเขาไฟเรียบร้อยแล้ว มีภูเขาจิ๋วกับภูเขายักษ์ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ สวยขนาดไหนนะคะ ภูเขาไฟลาวาของเราโอเคค่ะพร้อมแล้ว
อือหืออยากเห็นแล้วอะ
ใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มาทำการทดลองกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะ กะให้พอดีกับปริมาณที่เราเตรียมไว้เนาะเนี่ย ภูเขาไฟของเรานะคะ จะมีขนาดจิ๋วและขนาดยักษ์ น่าจะหมดขวดนะเนี่ยวันเนี้ย อ่ะ แล้วเราก็ใส่สีผสมอาหารค่ะ อันนี้เราใส่สีแดงเพราะว่ามันเป็นภูเขาไฟลาวา ใส่ไปเลยค่ะ เข้มๆเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่ในภูเขาไฟของเรานะคะเดี๋ยวเทเลยเนาะ เทเลย นี่เราจะ นี่ได้1ขวด เหลือภูเขาจิ๋ว ขอใส่ ก็ใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะ เหมือนเดิม เลยค่ะ ใส่ในภูเขาจิ๋วด้วย เอาละค่ะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูที่ผสมสีผสมอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เบกกิ้งโซดานะคะ เดี๋ยวต้องจับตาดูดีๆนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับภูเขาไฟพวกนี้
อู้อยากเห็นแล้ว
มาดูกันเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าว ทะลุทะลวงหมดแล้วภูเขาไฟ ว้าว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  ดูดิ ปะทุเป็นภูเขาเลยอะเอ้ยเป็นไฟอะดิ
อืม
ดูดิโอ้ เดี๋ยวต้องเติมนี่เติมอีก พอน้ำลดแล้วนะคะ เราก็สามารถเติมน้ำส้มสายชูเข้าไปอีกได้นะคะ ว้าว ใครยังไม่ได้จับตาดูดีๆนะ รอดูนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น ดูนะ
ว้าว
ดูดูดู ปะทุขึ้นมาขนาดนี้ โอ้โห ว้าว
ว้าวภูเขาไฟลาวา
ลาวา นี่มันลาวาของจริงนะเนี่ย จะได้ยินเสียงด้วยแบบ และอย่างถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยเราสามารถไปอยู่ใกล้ขนาดนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอะคะ
มันร้อนสิครับ
โอ้แต่เนี้ยมันเป็นภูเขาไฟลาวาจำลองนะคะ เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ
สวยครับ
อ๋อ ซึ่งการทดลองเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เรามีดินน้ำมันเนาะ แล้วก็เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูใช่ไหมคะ แล้วก็มีสีผสมอาหารสวยๆนะคะ เนี่ยรู้ไหมคะประโยชน์ของดินน้ำมันคืออะไร เนี่ย
เหนียวเหนียวหนึบหนึบ
เหนียวเหนียวนุ่มตึบ ดินน้ำมันเนี่ยช่วยเพิ่ม เขาเรียกว่าพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงด้วยนะคะ น้องๆหนูๆคนไหนนะที่แบบ ยังยกของหนักๆอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีแบบวิธีการจับดินสอใช่ไหม เราก็ฝึกปั้นดินน้ำมันไปเรื่อยๆนะคะ กล้ามเนื้อมือเราก็จะแข็งแรง เราจะสามารถเขียนหนังสือระบายสีได้สวยๆนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะทำไมถึงเกิดภูเขาไฟลาวาแบบนี้
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าน้ำส้มสายชู ไปทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาใช่ไหมคะ น้ำส้มสายชูเนี่ยก็จะเป็นกรดใช่ไหม พอเราเทใส่มันทำปฏิกิริยากันใช่ไหมคะ ก็จะเกิดฟองอากาศดันขึ้นมาข้างบน ก็จะกลายเป็นภูเขาไฟลาวาอย่างที่เราเห็นนี่เอ
เย
ง เย้
้
การทดลองนี้ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ใครสนใจอยากทำการทดลองนี้นะคะ ก็สามารถเตรียมอุปกรณ์ได้เลยนะคะ ใครชอบคลิปวิดีโอวิทยาศาสตร์แบบนี้ก็อย่าลืมกด
เลย
subscribe และกดกระดิ่ง
กริ๊ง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 
ให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิทยาศาสตร์สนุกๆแบบนี้อีกนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
เย้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งให้พวกเราด้วยนะ